โย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zero to 100 ครับผม เอาล่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่มันคันหัวใจคนไทยทั้งประเทศกันหน่อย ตอนนี้ปี 2026 แล้วนะเว้ย คุณเชื่อปะว่าคำถามที่ผมได้รับหลังไมค์เยอะที่สุด ไม่ใช่เรื่องซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ แต่เป็นคำถามที่โคตรจะเบสิก แต่ตอบยากชิบหาย นั่นคือ เฮ้ยพี่ ปีนี้ผมควรซื้อรถ EV หรือจะกลับไปซบบอกรถน้ำมันดีวะเนี่ย คุณเคยเป็นไหมครับ กำเงินก้อนโตไว้ในมือ เปิดดูรีวิวใน YouTube จนตาแฉะ ช่องนี้บอก EV โคตรเทพ ประหยัดจัด พอเลื่อนไปอีกช่อง บอกรถน้ำมันสิพี่ ชัวร์กว่า อ้าว เฮ้ย แล้วสรุปกูต้องเชื่อใครวะเนี่ย ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณกำลังนั่งกุมขมับหน้าดำคร่ำเครียด ลังเลอยู่ทางแยกวัดใจนี้ คลิปนี้คือคำตอบของคุณครับ ผมจะไม่มานั่งไล่สเปคหน้าเบื่อๆให้ฟังหรอกนะ แต่ผมจะพาคุณไปแหกดูความจริงของปี 2026 ว่าไอ้ที่เขาว่าดีน่ะ มันดีจริง หรือแค่ราคาคุย อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ จนกว่าจะฟังผมจบนะ เพราะบางที่คำตอบที่คุณตามหา มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่รถครับ แต่อยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย คืองี้ครับคุณผู้ฟัง ผมเข้าใจความรู้สึกคุณนะ มันเหมือนคุณยืนอยู่กลางสี่แยก ไฟแดงก็นานชิบเป้ง ข้างซ้ายคือน้อง EV สาวล้ำยุค หน้าตาทันสมัย ส่วนข้างขวาคือพี่น้ำมัน แฟนเก่าที่คบกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ รู้นิสัยใจคอ เติมน้ำมัน 5 นาทีเสร็จ เลือกยากใช่ไหมล่ะครับ เอาละวางมือถือแล้วดึงสติฟังทางนี้ให้ดี ใครที่กำลังจะเซ็นใบจองรถ EV ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ คุณอาจจะกำลังซื้อเทคโนโลยีตกรุ่นโดยไม่รู้ตัวนะครับ มาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญครับ แบตเตอรี่ ปี 2026 เลิกท่องจำแค่คำว่าลิเธียมไอออนได้แล้วครับ มันกว้างไป ปีนี้ตลาดมันแบ่งชนชั้นชัดเจนครับ ชนชั้นแรกคือ LFP ยุคใหม่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต เมื่อก่อนใครใช้ LFP โดนล้อว่าแบตราคาถูก ชาร์จช้า กลัวอากาศเย็น แต่ปี 2026 มันคือ The King of Value ครับ ด้วยเทคโนโลยีอย่าง Shenxing แบตเตอรี่หรือ Blade แบตเตอรี่รุ่นอัปเกรด เดี๋ยวนี้แบต LFP ปีนี้มันรองรับการชาร์จระดับ 4C หรือ 5C แล้วครับ งงละสิว่าคืออะไร C คือตัวคูณครับ 4C แปลว่าชาร์จได้เร็วกว่าความจุแบต 4 เท่า สรุปง่ายๆ คือ แบต LFP ปีนี้ชาร์จ 10 นาที วิ่งได้ 400 โลสบายๆ แถมทนทาน ชาร์จเต็ม 100%ได้ทุกวันไม่ต้องกลัวเสื่อม นี่คือสวรรค์ของรถบ้านราคาประหยัดครับ ชนชั้นที่ 2 คือ Semi Solid State หรือกึ่งแข็งกึ่งเหลว นี่คือของเล่นคนรวยครับ ใครซื้อรถ flagship ราคา 2-3 ล้าน up ต้องได้ตัวนี้ จุดเด่นคือความหนาแน่นพลังงานครับ พื้นที่เท่าเดิม ยัดไฟได้เยอะกว่าเดิม รถเก๋งคันเท่า Civic แต่วิ่งได้ไกล 1,000 กิโลแล้วมันทำได้จริงแล้วในปีนี้ และที่สำคัญมันไม่ค่อยติดไฟครับ ตัดปัญหาเรื่องไฟไหม้ที่คนกลัวกันไปได้เยอะเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงเรื่องที่คนเถียงกันคอแตกครับ ระบบ 800 โวลต์ หรือ High Voltage Architecture ทำไมต้องตื่นเต้น มันต่างจาก 400 โวลต์ของเดิมยังไง ฟังผมเปรียบเทียบนะ ถ้าแบตเตอรี่คือถังน้ำ ระบบ 400 โวลต์คือสายยางรดน้ำต้นไม้ คุณพยายามจะอัดน้ำเข้าถัง ถ้าจะเอาเร็ว คุณก็ต้องเพิ่มแรงดันน้ำ ผลคืออะไรครับ สายยางร้อนจี๋ พลังงานสูญเสียไปกับความร้อนมหาศาล แต่ระบบ 800 โวลต์ มันคือการเปลี่ยนท่อส่งน้ำให้กลายเป็นท่อประปาขนาดใหญ่ แรงดันสูงขึ้น กระแสไฟวิ่งสะดวกขึ้น แต่ความร้อนลดลงครับ นี่คือ keyword ครับ ความร้อนลดลง รถ 800 โวลต์ปี 2026 มันก็เลยชาร์จได้แรงต่อเนื่อง หรือ Sustain Charging Curve ไม่ใช่แค่แรงแป๊บเดียวแล้วเหี่ยวปลายเหมือนเมื่อก่อน และแถมสายไฟในรถก็เล็กลงอีก รถเบาขึ้น ประหยัดไฟขึ้นอีก และส่วนใหญ่รถพวกนี้จะมาพร้อมกับ SiC Inverter หรือชิปคุมไฟเทพเจ้า ที่ทนร้อนและจัดการพลังงานได้โคตรดี แต่โลกความจริงมันโหดร้ายครับ ฟังดีๆนะ ถ้าคุณซื้อรถ 800 โวลต์มา แต่คุณไปเสียบตู้ชาร์จเก่าๆ ตู้ชาร์จ 400 โวลต์หรือ 500 โวลต์ รถคุณต้องใช้ตัวแปลงไฟภายในรถ เพื่อดูดไฟเข้ามา ซึ่งรถบางรุ่น ตัวแปลงนี้ห่วยครับทำให้ชาร์จตู้เก่าได้ช้ากว่ารถชาวบ้านเขาซะอีก เพราะฉะนั้นก่อนซื้อเช็คให้ชัวร์ว่ารถรุ่นนั้น มีระบบ High Voltage Booster ที่ดีพอไหมนะ ไม่งั้นเสียของแย่เลย จบเรื่องแบตมาต่อเรื่องสมองของรถกันบ้างครับ บอกเลยว่าปี 2026 ซื้อรถไม่ได้ดูแค่เครื่องหรือมอเตอร์แล้ว ต้องดู OS หรือ Operating System ครับ เพราะรถ EV ยุคนี้มันคือคอมพิวเตอร์ติดล้อครับ และเชื่อไหมว่าค่ายรถแต่ละค่าย ความฉลาดห่างกันเป็นทุ่งเลย กลุ่มแรก The Kings หรือราชาแห่งซอฟต์แวร์ อันดับหนึ่งยังไงก็ต้องยกให้ Tesla ครับ เกลียดอีลอน มัสก์ก็เกลียดไป แต่ยอมรับเถอะครับว่า OS ของ Tesla มันคือที่สุด ลื่นปรื๊ดเหมือน iPhone เมนูฉลาด วางแผนการเดินทางแม่นยำยันเปอร์เซ็นต์ ใครชอบความเสถียรและจบต้องค่ายนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ผู้ท้าทายที่น่ากลัวที่สุดในปีนี้คือ Xiaomi หรือ Xiaomi ครับ ใครใช้มือถือ Xiaomi อยู่ คุณจะกรี๊ดมากครับ เพราะรถ SU7 หรือรุ่นใหม่ๆ มันเชื่อมต่อกับมือถือคุณแบบไร้รอยต่อครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยโคตรแม่น สั่งเปิดแอร์ที่บ้านจากบนรถ สบายๆ ประชุมซูมบนรถ ชิวๆ นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อคนบ้า gadget อย่างแท้จริงครับ กลุ่มสุดท้ายคือ The Strugglers หรือกลุ่มที่น่าห่วงครับ ขออภัยสาวกค่ายญี่ปุ่นและค่ายยุโรปดั้งเดิมล่วงหน้าเลยนะ รถคุณขับดีมากครับ ช่วงล่างเทพ วัสดุพรีเมียม แต่พอเปิดหน้าจอมา โอ้โห นี่มัน Windows 95 หรือเปล่าครับพี่ หน่วง ช้า เมนูซับซ้อนซ่อนเงื่อน สุดท้ายคนซื้อรถพวกนี้ทำไงรู้ไหมครับ ก็ต้องเสียบสายใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto เป็นหลักไงครับ เพราะ OS ติดรถมันพึ่งพาไม่ได้ สรุปสงครามซอฟต์แวร์ปี 2026 สายเสถียรไป Tesla สาย gadget ไป Xiaomi ส่วนสายอนุรักษ์นิยม ขับรถญี่ปุ่นและพกสายชาร์จ iPhone ไว้ดีๆ แล้วกันนะ
เอาละครับ พักเรื่องเทคนิคปวดหัว แล้วมาดูของจริงที่จะจอดโชว์รูมในปี 2026 กันดีกว่า คู่แรกศึกช้างชนช้าง กระบะไฟฟ้า ใครที่เป็นสายกระบะเตรียมเงินไว้เลยครับ ปีนี้ Toyota Hilux Revo-e ตัวเป็นๆมาแน่ แต่เดี๋ยวก่อนค่ายคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max EV ก็ไม่ได้มาเล่น ๆ นะฮะ ผลิตในไทยส่งออกไปเมืองนอกแล้ว ปีนี้คนไทยได้ขับแน่นอน ใครที่เคยบอกว่ากระบะ EV มันไม่รอดหรอก เตรียมถอนคำพูดได้เลยครับ แรงบิดมารอที่เท้าตั้งแต่ออกตัว ขนผักขนของขึ้นดอย มันหยดแน่นอน ขยับมาที่ฝั่งคลื่นลูกใหม่จากจีนกันบ้าง ปีนี้ BYD เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ นอกจากจะส่งกระบะ Shark มาแล้ว ยังมีน้องใหม่หน้าหล่ออย่าง NIO ข่าวคอนเฟิร์มแล้วว่าปี 2026 NIO บุกไทยเต็มสูบพร้อมแบรนด์ลูก Firefly ใครที่ชอบรถ EV สายล้ำ สลับแบตเตอรี่ได้ไม่ต้องรอชาร์จ ต้องรอดูเจ้านี่เลย และถ้าไม่พูดถึงค่ายนี้เดี๋ยวจะหาว่าตกเทรนด์ Tesla ครับพี่น้อง ปี 2026 นี้ข่าวลือหนาหูมากว่า Baby Tesla หรือที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่า Model 2 อาจจะโผล่มาให้เห็นตัวเป็นๆ คิดภาพตามนะ เทคโนโลยี Tesla ซอฟต์แวร์ระดับเทพ แต่อยู่ในบอดี้รถเก๋งไซส์กระทัดรัด ราคาเริ่มต้นอาจจะต่ำกว่าล้าน ถ้าตัวนี้มาจริงเมื่อไหร่ ตลาดแตกแน่นอนครับ ยังไม่หมดสำหรับขาซิ่งที่บ่นว่าขับ EV แล้วมันเหงา ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ปีนี้ต้องหลีกทางให้ Hyundai Ioniq 5N เจ้านี่มันคือปีศาจชัดๆ รถ EV บ้าอะไร มีเกียร์จำลองให้สับ มีเสียงท่อสังเคราะห์ให้ฟัง แถมยังมีระบบ Drift Mode ไว้กวาดท้ายเล่น ใครเป็นสายขับรถ คันนี้คือสุดยอดของปี 2026 แล้วเชื่อผม ส่วนใครชอบความหรู แบบนั่ง First Class แต่ไม่อยากจ่ายแพงเท่ารถยุโรป ปีนี้ทัพรถจีนเกรดพรีเมียมอย่าง Zeekr Xpeng เดินทัพเข้าไทยเต็มสูบ ดีไซน์นี่หลุดมาจากหนังไซไฟ ประตูปีกนก ในราคาที่คุณเอื้อมถึงง่ายกว่ารถยุโรปครึ่งต่อครึ่ง ทีนี้หันมามองฝั่งพี่น้ำมันและลูกผสมกันบ้าง ใครที่คิดว่าเครื่องยนต์สันดาปจะตายในปี 2026 ผมบอกเลยว่าคิดผิดครับ มันไม่ได้ตาย แต่มันกำลังกลายพันธุ์เพื่อเอาชีวิตรอด และบอกเลยว่าร่างใหม่ของมันโคตรน่ากลัว เรามาเริ่มที่ดาวรุ่งพุ่งแรงประจำปี 2026 ที่ทุกคนต้องรู้จัก นั่นคือ REEV หรือ Range Extended Electric Vehicle จดคำนี้ไว้นะครับ REEV มันคืออะไร นิยามง่ายๆ แบบภาษาบ้านๆเลยนะ มันคือรถ EV ที่พกเครื่องปั่นไฟส่วนตัวไปด้วย ฟังให้ดีนะ REEV มันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%เหมือนรถ EV ทุกอย่าง feeling การขับหลังติดเบาะ แรงบิดมาเต็ม เงียบกริบเหมือน EV เป๊ะ แต่ความเจ๋งมันอยู่ที่มันมีเครื่องยนต์ขนาดเล็กติดมาด้วย แต่เครื่องยนต์นี้ไม่ได้มีหน้าที่หมุนล้อนะครับ หน้าที่เดียวของมันคือปั่นไฟใส่แบตตอนแบตใกล้หมด นี่คือสูตรโกงของปี 2026 ชัดๆ นึกภาพคุณขับรถไปเชียงใหม่ ขับด้วยไฟฟ้าเพลินเพลินแบตหมดกลางทาง ไม่ต้องหาตู้ชาร์จ เลี้ยวเข้าปั๊ม เติมน้ำมัน เครื่องปั่นไฟทำงาน คุณไปต่อได้เลย นี่คือการลบจุดอ่อนเรื่อง range anxiety หรือความกังวลเรื่องระยะทางออกไปจากสมองคุณอย่างถาวร ค่ายรถอย่าง Changan Deepal หรือพวกแบรนด์ใหม่ๆจากจีนกำลังดันเทคโนโลยีนี้สุดตัว ใครอยากได้รถ feel EV แต่ยังติดนิสัยเติมน้ำมัน REEV คือทางสว่างของคุณ ขยับมาที่รุ่นพี่อย่าง PHEV กันบ้าง ปี 2026 นี้ PHEV พัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับ เมื่อก่อนวิ่งไฟฟ้าได้ 30-40 โลก็หรูแล้ว แต่ปีนี้ PHEV รุ่นใหม่ๆ วิ่งไฟฟ้าเพียวๆ ได้ 100 กิโลเมตรขึ้นไปแล้วครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าในชีวิตประจำวัน ขับไปทำงาน ขับกลับบ้าน คุณใช้โหมด EV ได้ 100%ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยด แต่ PHEV มันมีกับดักอยู่นิดหนึ่ง ฟังนะ ถ้าคุณซื้อ PHEV ไป แต่คุณขี้เกียจชาร์จไฟ รถจะหนัก กินน้ำมันกว่ารถปกติ และอืด เพราะฉะนั้นกฎเหล็กของคนใช้ PHEV คือต้องขยันเสียบปลั๊ก แล้วถ้าไม่อยากชาร์จล่ะ ชีวิตวุ่นวายพอแล้ว งั้นเชิญป้ายหน้าครับ HEV Hybrid ธรรมดา นี่คือ safe zone ที่แท้จริง Toyota Camry Honda Civic หรือพวก Haval H6 ระบบพวกนี้มันคือระบบคนขี้เกียจ คุณไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลย เติมน้ำมันเหมือนเดิม ขับเหมือนเดิม แต่รถมันฉลาดพอที่จะจัดการพลังงานให้คุณ ประหยัดน้ำมันระดับ 20-25 โลเป็นเรื่องปกติ ใครที่เป็นสาย Play Safe เน้นการใช้งานยาวๆ 10 ปี up HEV คือคำตอบสุดท้ายที่อมตะตลอดกาล เอาเลยครับ เดินทางมาถึงบทสรุปของมหากาพย์ปี 2026 ฟังผมพล่ามาตั้งนาน คุณคงมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ายังลังเล ผมจะสรุปฟันธงตามไลฟ์สไตล์ให้ฟังชัดอีกที จดได้จด 1. สาย tech และ city lifestyle ชีวิตอยู่คอนโดหรู หรือบ้านที่มีwallbox ขับรถในเมืองเป็นหลัก ชอบความแรง ความล้ำ เกลียดการรอคิวเติมน้ำมัน และอยากหนีฝุ่น PM 2.5 ไป EV 100%เลยครับ จะ LFP หรือ Semi-Solid ก็จัดไปตามงบ ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด 2. สายเดินทางไกลแต่ใจรักโลก อยากขับ EV แต่ต้องวิ่งงานข้ามจังหวัดบ่อยๆ หรือชอบเที่ยวป่าเที่ยวดอยที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ไป REEV หรือ PHEV ครับ ได้feeling ไฟฟ้าแต่มีความอุ่นใจของถังน้ำมันติดตัว นี่คือจุดที่สมดุลที่สุดของปี 2026 3. สายอนุรักษ์นิยม เน้นคุ้มค่า ไม่สนเรื่องความแรง ไม่สนเรื่องจอทัชสกรีน ขอแค่รถสตาร์ทติด ขับไปถึง แอร์เย็น เพลงเพราะ และราคาขายต่อไม่เจ็บตัว กอดคอ HEV หรือ Hybrid หรือรถน้ำมันดีเซลไว้ให้แน่น ๆ อย่าไปบ้าจี้ตามกระแส เพราะรถที่ดีที่สุดคือรถที่ทำให้คุณสบายใจที่สุดเวลาขับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่ง ปี 2026 เทคโนโลยีมันวิ่งเร็วกว่าจรวด คุณจะรอให้แบตถูกกว่านี้ไหม เดี๋ยวปีหน้ามันก็ถูกลงอีก คุณจะรอให้รถบินได้ไหม เดี๋ยวมันก็มา ถ้ามัวแต่รอ the best version ชาตินี้คุณจะไม่มีวันได้ขับรถใหม่ครับ เลิกรอ เลิกถาม เลิกลังเล ถามใจตัวเอง ดูเงินในกระเป๋า ดูไลฟ์สไตล์แล้วตัดสินใจซะ เพราะความสุขของการได้ขับรถใหม่ มันเริ่มตั้งแต่วินาทีที่คุณสตาร์ทรถ ไม่ใช่วินาทีที่คุณนั่งดูรีวิวหน้าจอคอม เงินของคุณ ชีวิตของคุณ คุณคือคนขับ อย่าให้คนอื่นมากุมพวงมาลัยชีวิตคุณ ถ้าฟังจบแล้วได้คำตอบแล้ว คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อย พิมพ์มาเลยครับ ทีม EV ทีม REEV หรือทีมน้ำมัน ผมอยากเห็นพลังของคนฟัง Zero to 100 ว่าปี 2026 นี้ฝั่งไหนจะครองเมือง ชอบคลิปนี้กดไลค์ ใช่คลิปนี้กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดเทรนด์รถยนต์ที่ลึกและมันที่สุดในไทย กดติดตาม Zero to 100 ไว้เดี๋ยวนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปซิ่งก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ